โอเคครับผมก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เนี่ยครับยอดที่เราถอนไปนะครับ ก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยนะครับผมเหลืออยู่ที่ 267051นะครับผม LTC เนาะเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับผมอันนี้ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Coinbase นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของการเคลมเหรียญ LTC นะครับคลิกบอทนะครับในส่วนของแอป Telegram นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบในการ หาเหรียญคริปโตฟรีนะครับก็ลองมาใช้ช่องทางนี้ได้นะครับเคลมเหรียญ LTC หรือว่า Litecoin นะครับแอปนี้จะเคลมได้แค่ Litecoin นะครับผมช่องทางเดียวเนาะส่วนวิธีการเคลมเหรียญอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทำได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยนะครับ วิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของแอป Telegram ก่อนนะครับผมก็คือแอปนี้เนาะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับ วิธีการสมัครของแอป Telegram เนี่ยผมได้สอนเป็นคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมการสมัครกันได้ สมัครไม่ยากนะครับทุกคนโอเคนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็ มาทำในส่วนของการเคลมเหรียญโดยการกดลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับ กดแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของแอป Telegram จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่า start นะครับตามคลิปที่ 1 ที่ผมได้สอนไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครดูในคลิปแรกเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองการถอนเงินเข้าในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับผมได้ทำคลิปการถอนเงินไป 2 กระเป๋าแล้วนะครับ ก็คือมี Bitkub แล้วก็Binance นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้การถอนเงินทุกกระเป๋าเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางการถอนเงินของเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีกระเป๋าอะไรบ้างนะครับ ในการรับเหรียญคริปโตนะครับ ผมมี Bitkub Satang Pro Binance Bitazza Coinbase FaucetPay นะครับ แล้วก็มี coin.co.th ด้วยนะครับ ผมมีหลายกระเป๋าในการรับเงินนะครับผมแล้วก็มี MetaMask นะครับ Trust Wallet นะครับ ก็มีหลายกระเป๋าที่ผมสมัครไว้นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีกระเป๋าในการเก็บเหรียญคริปโตอะไรบ้าง หรือว่ายังไม่มีเลยนะครับผมก็จะพยายามถอนให้ดูในแต่ละกระเป๋าไปนะครับ วันนี้จะถอนเงินอย่างเดียวนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ละกันนะครับผมโอเค สำหรับใครที่มาถึงหน้านี้แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับมันจะมีการเช็คยอดนะครับ ว่าเรามียอดขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ก็กดไปที่ balance นะ มันก็จะแสดงยอดขึ้นมานะครับ ผมมีประมาณ 276,023 ไลท์โตชินะครับผมประมาณนี้ การถอนเงินนะครับ ให้เรากดไปที่ withdraw นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปนะ withdraw นะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับ การถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยครับถ้าใครยังไม่ครบยอดนะ การถอนเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับผมก็คือ 0.0001 นี่คือการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขายอดมันเกินแล้วนะ เขาได้ถามเข้ามานะครับถอนผ่านกระเป๋าอะไรนะครับผมจะถอนผ่าน Coinbase นะครับให้เราเข้าไปที่ Coinbase นะโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาที่กระเป๋า Coinbase นะครับให้เราเลือกไปที่เหรียญ Litecoin เลยนะครับ นี่เหรียญ Litecoin ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมานะครับมันจะเขียนคำว่า Litecoin นะครับหรือว่า LTC Wallet นะครับผมกดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นในส่วนของกระเป๋าเงินของเรานะที่เรามียอดเงินของ Litecoin อยู่นะครับให้เรากดไปที่ QR code นะครับผมด้านบนนะตรงนี้นะครับผมมันก็จะแสดงในส่วนของที่อยู่ของกระเป๋า Litecoin ขึ้นมานะครับให้เราคัดลอกไปนะครับ นี่คัดลอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปถอนเงินกันเลยนะ แล้วก็วางที่อยู่ของ Litecoin ลงไปนะครับนี่ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับว่าต้องการถอนเงินเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำก็คือตามที่เขาได้แจ้งมาเลยนะครับผมจะถอนทดลองก่อนนะขั้นต่ำเลยว่ามันจะเข้ากระเป๋า Coinbase หรือเปล่า ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยผมจะถอนสูงสุดนะครับเกินขั้นต่ำไปเลยนะเมื่อเรากรอกยอดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งข้อความมาแบบนี้ถอนเข้ากระเป๋านี้ใช่ไหมนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากด confirm นะครับเราได้กด confirm ไปแล้วนะครับผมให้เรารอประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็กดตรง History นะครับตรงนี้นะ เนี่ยกดเลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงในส่วนของการถอนเงินให้เรานะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับเป็นสถานะกำลังขึ้นpending นะครับ เรารอประมาณ2นาทีเนาะแล้วก็ค่อยมากด ประวัติการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะขึ้นคำว่า view has นะครับผมนี่มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากดนะตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวรอประมาณ2นาทีนะครับโอเคครับผมก็ยอดที่เราถอนไปเนี่ยก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับผมได้กดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขึ้นว่า view แล้วนะครับ view has นะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับแล้วก็กด open นะครับผม กดไปนะครับ รอสักครู่นะครับผมพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงไปตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของกุญแจปลดล็อกนะครับผมก็ให้มันขึ้นปลดล็อกแบบนี้นะครับจากนั้นก็รอให้มันครบ 6/6 นะครับเงินถึงจะเข้ากระเป๋าของเรานะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้รอการปลดล็อกนะครับทั้งหมด6ครั้งเรียบร้อยละนะครับผมตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อีเมลก่อนนะครับว่ามีอีเมลแจ้งเตือนจาก Coinbase หรือเปล่า ถ้าอีเมลไม่มีเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บัญชี Coinbase เลยนะครับผมโอเคครับผมก็อยู่ในส่วนของอีเมลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ทำการเข้ามาดูแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลนะครับว่ามียอดเงินฝากเข้ามา ในส่วนของ Coinbase หรือเปล่านะผม refresh มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับยอดยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บัญชี Coinbase เลยนะครับว่ายอดเงินที่เราถอนเข้าไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมียอดเงินอยู่ประมาณ3บาทเนาะประมาณ3บาทเอาโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของ Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินกันนะครับผมให้เรากดไปที่พอร์ตการลงทุนนะครับพอร์ตการลงทุนตรงนี้ก็คือจะมี เหรียญคริปโตในส่วนของที่เราถืออยู่นะครับหรือว่าที่เรามีอยู่ในส่วนของกระเป๋านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนาะ เราไปดูที่ Litecoin กันเลยนะครับ กดเข้าไป Litecoin นะแล้วก็เลื่อนลงไปนิดนึงนะครับกดไปที่ LTC Wallet นะครับผมประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงในส่วนของยอดเงินนะครับที่เพิ่งเข้ามาอยู่นะครับผมก็คือยอดนี้นะครับ ยอดที่ผมได้รับนะครับประมาณ 9,925 ไลโตชินะที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับผมมันยังไม่มีการแจ้งเตือนเนาะ อันนี้ก็เป็นยอดที่เพิ่งเข้ามานะครับผมจำได้ว่าผมถอนอันนี้ล่าสุดนะที่ผมถอนเข้ามาในส่วนของ Litecoin นะครับประมาณ 3.34 นะครับผมก็บวกเพิ่มไปเนาะเป็น 3.3 เป็น 3.74 นะครับผมก็ถือว่าเข้านะครับ ถอนเงินขั้นต่ำเข้านะเดี๋ยวผมจะลองถอน ทั้งหมดเลยนะครับก็คือประมาณ 200,000 ไลโตชินะครับเข้ามาที่ Coinbase นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะไปเร็วนิดนึงนะครั้งนี้นะครับเพราะว่า ผมได้ถอนให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะถอนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณ 267,126 ไลโตชิเนาะกด confirm ไปนะครับโอเคนะครับเราได้แจ้งการถอนไปแล้วนะครับผมก็มาเช็คที่ประวัติการถอนนะครับตรงนี้ก็ขึ้นยอดแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ View Has นะครับกด Open นะ แล้วเราก็รอเงินเข้านะครับผมโอเคครับผมก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เนี่ยครับยอดที่เราถอนไปนะครับก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยนะครับผมเหลืออยู่ที่ 267051นะครับผม LTC เนาะเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ18บาทนะครับผมอันนี้ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Coinbase นะครับผมโอเคครับก็อยู่ในส่วนของ Coinbase แล้วนะครับผมให้เรามากดที่พอร์ตการลงทุนนะครับแล้วก็กดไปที่LTC Wallet นะกดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็รอการฝากเงินเข้ามาอยู่นะครับผมนี่ เป็นยอดที่เพิ่งฝากเข้ามานะครับผม ก็เข้าอยู่นะครับสำหรับ การถอนเงินจากTelegram นะครับในส่วนของการเคลมเหรียญ LTC นะครับ Clickbot นะก็ถอนเข้า Coinbase ถือว่าเข้านะครับผมแต่ใครที่มี Bitkub Binance เนี่ยผมก็แนะนำให้ถอนเข้าไปที่ Bitkub หรือว่า Binance ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า Coinbase เนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋ารองนะครับเพราะว่าไม่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้แบบโดยตรงหรือว่าขายเหรียญได้นะครับก็แนะนำเป็น Bitkub Satang Pro Binance นะครับผม3กระเป๋านี้ที่จะใช้ในการขายเหรียญได้หรือว่ามี Bitazza ก็ใช้ Bitazza ได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ